ฮ่าโดนดูดเข้ามาในรอยแยกและเวียนหัวหน่อยๆแฮะ แต่ตอนนี้เหมือนจะดีขึ้นนิดนึง ดูทรงแล้วไม่น่าอันตรายเท่าไหร่ แต่คนที่โดนดูดเข้ามาด้วยกันดันโดนส่งไปคนละทิศคนละทางนี่สิ ฉันยังต้องปิดบังตัวตนเพราะงั้นจะแอบเป็นฮีโร่ไม่ได้ แต่ถ้าแอบฆ่า monster ก็คงเหมือนช่วยทางอ้อม รอยแยกจะปิดก็ต่อเมื่อบอสถูกฆ่า เพราะงั้นเดี๋ยวทีมกู้ภัยคงมา แต่เรื่องเปิดร้านจะเอายังไงดี จะดูเวลาก็ไม่ได้ เพราะในนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ work ถ้าไฟไหม้ร้านแล้วจะทำยังไง แถมอยู่เจอทีมกู้ภัยก็ไม่น่าดี เพราะคนในทีมก็น่าจะเป็น hunter จากสำนักงาน หน่วยกำกับดูแลรอยแยก สำนักงานควบคุมผู้ถูกปลุกพลัง ไม่ก็จากหน่วยดูแลรอยแยก หรือกิลด์ที่ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ แถมลูกค้าที่ร้านส่วนใหญ่ก็เป็น hunter ซะด้วย ถ้าคนที่ทีมกู้ภัยส่งมาเกิดเป็นลูกค้าประจำที่ร้านจะทำยังไง พวกเขาต้องจำฉันได้แน่ โอ้ เด็กเสิร์ฟที่ร้านซุปเก้เฮงนี่ ง่า แถมไม่ว่ายังไงเขาคงออกแล้วว่ามีคนที่ถูกดูดเข้ามาในรอยแยกทั้งที่เพิ่งมาลงทะเบียนเป็น hunter ฮ่าหรือว่าปีนี้ปีชง ถ้างั้นฉันจัดการบอสเองเลยแล้วกัน ดวงตานักสะกดรอย พอทีมกู้ภัยมาค่อยแอบหนีกลับร้าน รุ่นพี่ครับ มาแล้วเหรอ แล้วหน่วยสนับสนุนล่ะ คือ หัวหน้ากิลพาโดคุณลีชายังมาเองเลยครับ หา ทำอะไรกันอยู่หน้ารอยแยกสวดมนต์เหรอ อย่างกับงานรวมญาติ ละลีชายังตัวจริงเสียงจริง ไหนว่าคนคนนี้ไม่แคร์สัญญาณขอความช่วยเหลือ คนเป็นทีมสนับสนุนเหรอคะ ทำไมยังไม่เข้าไปสักทีรออะไร สำนักงานเองก็ส่งทีมสนับสนุนมาเหมือนกันค่ะ รอเข้าไปพร้อมกันจะดีกว่า ไม่ต้องรอหรอก ค่ะ รีบตามมาช่วยผู้รอดชีวิตแล้วกัน และรุ่นพี่ครับ เอาไงต่อดี เอาไงอะไรล่ะ ก็ปล่อยให้คุณลีชายางจัดการบอสไง พวกเราโฟกัสที่การช่วยเหลือผู้รอดชีวิตก็พอ อย่าลืมเบิกหน้ากากกันแก๊สมาล่ะ น้ำยาถอนพิษกับยาป้องกันด้วยนะ ถ้ายังไม่อยากตายเพราะพิษของลีชายังก็รีบไปเอามา ที่นี่แหละ บอสอยู่ในนี้ จริงๆเผาทิ้งเลยคงง่ายกว่าแต่ไม่ได้พกไฟแช็กมา งั้นต่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แตกเองมั้ง คุณได้เข้าสู่รังของบอสส่วนแห่งชีวิต หือ ทำไมแรงน้อยจัง ฝีมือตกเหรอ อ๋อ ใช่ เพราะคำสาปนั่น จะซี้ซั้วถอดกำไลก็ไม่ได้ด้วยสิ ใช้แรงไม่ได้งั้นก็ต้องใช้อาวุธ เขี้ยวบาซิลิส แรงเอส ดาบที่ถูกตีขึ้นจากเขี้ยวของบาซิลิสด้วยฝีมือของช่างตีดาบแห่ง จุดจุดจุด มีเพียงผู้ที่คู่ควรเท่านั้นจึงจะสามารถใช้งานมันได้ ผู้สร้างจุดจุดจุด กำลังตรวจสอบความเข้ากันได้ คำเตือนไม่สามารถเข้ากันได้ ร่างกายของคุณกำลังถูกพิษแทรกซึม ฮะ เฮ้ย แกจะบ้าเหรอ จำฉันไม่ได้หรือไง กำลังอ่านความคิดของเขี้ยวบาซิลิส สิ่งที่เขี้ยวบาซิลิสคิด ฉันไม่รับคำสั่งจากคนที่อ่อนแอกว่าฉันหรอกนะ หา พูดเป็นเล่น ตอนนี้ฉันแรงเอก็จริง แต่แกจำเจ้านายตัวเองไม่ได้เนี่ยนะ ใช้งาน skill พิษบาซิลิส rank S บวก สลายพิษเสร็จเรียบร้อย กำลังอ่านความคิดของเขี้ยวบาซิลิส สิ่งที่เขี้ยวบาซิลิสคิด ทำไมเจ้าแห่งพิษถึงมาอยู่ที่นี่ เจ้าดาบจำเจ้านายตัวเองไม่ได้แล้ว เจ้านายเปลี่ยนแรงใหม่ เจ้าดาบหมายถึงผู้ใช้ skill พิษบาซิลิส ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ชิแกจำฉันไม่ได้ แต่ยอมรับคนที่ใช้ skill เดียวกับฉันเป็นเจ้านายเนี่ยนะ ถ้าฝืนชนกับบอสในสภาพนี้มีหวังถูกพายุใบไม้เฉือนเป็นชิ้นๆแน่ ไอ้เจ็บน่ะไม่กลัวหรอก แต่จะเปิดร้านในสภาพเลือดท่วมไม่ได้ สิ่งที่เขี้ยวบาซิลิสคิด แกอย่าคิดจะปาฉันใส่เจ้านั่นเด็ดขาด ฉันไม่ยอมนะ หนอยเจ้าดาบความจำเสื่อมนี่ก็ไม่ได้ช่วยเลย ช่วยไม่ได้ เฮ้ย ไอ้บื้อ คงต้องยอมเสี่ยงกันหน่อยแล้ว ดูท่าพี่จะไม่ใช่คนโง่ระดับธรรมดาสินะครับ หืม ทุกคนเรื่องราวกำลังเข้มข้นมากๆ ขอให้ทุกคนดูแล้วก็อย่าลืมกดคนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำตอนต่อไปด้วยเด้อ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ